โอ้โหพี่น้องสามสั้นสามสั้นสวัสดี พี่น้องปองป่าย FC สุขุสุขคน วันนี้จะเห็น ภาพของยายบนที่แบบสดใสนิดนึงนะคะ ลุกขึ้นมา แต่งหน้าแต่ง ลุกขึ้นมาล้างหน้าแต่งหน้าแต่งตัวแต่งตัวแต่งหน้าพี่น้อง แต่ว่าชุดนี่คือใส่แต่เมื่อคืนพี่น้องเบิ่งดู หนึ่งสั้นสองสั้นสามสั้นแต่ปานนั้นก็ยังหนาวแบบ มันบ่แม่นหนาวมันเย็นพี่น้องมันเย็นเข้าไปในแบบเข้าไปในข้างในอ่ะเข้าไปในกระดูกอ่ะ ซึ่งยายบนอ่ะเป็นภูมิแพ้ไซนัสรุนแรงอยู่แล้วนะคะทุกคนก็เลยแบบว่าต้องทำให้ร่างกายให้มันอุ่น กินน้ำอุ่นนะคะกินน้ำอุ่นกินน้ำร้อน ตื่นเช้ามารู้สึกว่ายังไง ถ้าอากาศหนาวนี่ไม่เปลี่ยนไม่ผิดไปจากที่ยายบนไปอยู่บ้านพ่อใหญ่เลยพี่น้อง ตอนที่ยายบนไปอยู่สวีเดนตื่นขึ้นมาปุ๊บ ช่วงเช้านะมันจะปวดหัวมากปวดแซ่สมองแซ่สมองเหมือนคนสำลักน้ำพี่น้องแล้วมันก็แซ่ขึ้นมาแล้วก็จะมาปวดโพรงจมูกแซ่ขึ้นมาแล้วก็มาหาหัวคิ้วแล้วก็ไปที่ขมับขึ้นไปหัว ปวดหัวทุกมื้อ <coughs> พ่อใหญ่เราสิถามว่ามื้อนี้ยุเป็นใดยุปวดหัวบ่ถ้ามื้อใดยายบนบอกว่ามื้อนี้ฉันบ่ปวดแล้วสิเย่ยุบ่ปวด I happy ถ้ามื้อใดยายบนปวดหัวแล้วก็สิโอ้ I'm sorry บนแล้วก็สิพาไปหายา <coughs> แก้ปวดที่เม็ดฟูอ่ะเม็ดใหญ่ๆของเราอ่ะ เนี่ยเม็ดแบบนี้เนี่ยพี่น้องนี่เราส่งมาให้ยายบน เนี่ยเป็นยามาจากบ้านเราเลยแหละเนี่ยเป็นเม็ดใหญ่ๆนี่นะต้องเอาใส่น้ำได้พี่น้องใส่น้ำฟองฟู นั่นก็พอมันละลายแล้วก็กินมันก็สิเศร้ามันก็สิเศร้าปวดแต่มันก็แค่ทุเลาเนี่ยนะพี่น้องมันไม่ได้หายขาดมันไม่ได้แปลว่า เป็นแล้วเศร้าเลยกินแล้วเศร้าเลยมันไม่ใช่เพราะว่ามันบอกคือเฮาให้ยาเข้าไปเนาะ รับยาเข้าไปที่มันไม่ถูกกับโรคนะพี่น้องมันก็แค่ทุเลาบรรเทาเฉยๆมันไม่หาย <coughs> จนมายายบนมาตรวจเจอนะคะว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้ไซนัสอักเสบรุนแรง รักษา หมอก็นัดตามอาการอยู่พี่น้อง เดือนหนึ่งเต็มๆยายบนดีขึ้นเศร้า พอเศร้าแล้วยายบนก็เลยเศร้ากินแม่นบ่แล้วมันได้โรคใหม่มากคือกรดไหลย้อนหลังจากกรดไหลย้อนได้ยาขับลมได้ยาลดกรดนู่นนี่นั่นมากินฉีดยาหมอฉีดยาให้นู่นนี่นั่นให้แล้วผันมาได้โรคไอ <coughs> บัดนี้ไอนี่คือเป็นไอเรื้อรังเลยนะคะไอเรื้อรังไอบ่จบบ่สิ้นไอจนมาถึงซุมื้อนี่2 เดือนแล้ว บ่หายพี่น้องยายบนก็ใจหาย นั่นล่ะนี่คืออาการของคนเป็นโรคภูมิแพ้ไซนัส อักเสบรุนแรงนะคะทุกคนที่แรกยายบนว่าแต่เจ้าของเป็นไมเกรนมันบ่ใช่นะคะ หลักๆแล้วหาสาเหตุไม่เจอเพราะว่า มันบ่แม่นไมเกรนเขากินแล้วมันก็บ่หายเพราะเขามาตรวจเจอว่าเป็นไซนัส ภูมิแพ้ไซนัสอักเสบรุนแรง โรคนี้บ่แม่นว่าเป็นเล่นๆเด้พี่น้องถ้าปล่อยไว้นานถึงขั้นเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งนะเป็นมะเร็งได้มะเร็งโพรงจมูกได้แล้วก็ลุกลามกินเข้าไปถึง เยื่อบุสมองนู่นนี่นั่นได้เหมือนกัน <coughs> นี่แหละอันตรายอยู่นะคะทุกโรคอันตรายหมดพี่น้องพูดถึงว่านะ สด น้ำหอนใส่น้ำผึ้งใส่น้ำมะนาวใส่น้ำหอมใส่ยาหอมเหมือนเดิมแหละวันนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยกินกาแฟตาม อาหารเที่ยงวันเดียวรอบเดียว จบเนี่ยบุญ เอาเรื่องเจ้าของก่อนเนาะ มื้อนี้ ก็เดี๋ยวเทสคลิปเสร็จยายบนกับจะแพ็คของนะคะแพ็คของที่ลูกค้าสั่งมา ตอนนี้ของเราไม่มีอะไรเยอะแล้วนะคะ อาหารการกินเมนูกินของเฮาก็จะมีแค่น้ำพริกปลาทูคั่วแห้งแบบธรรมดาและใส่แมงดานะคะแล้วก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้าบองผัดสุก อันนี้คือเป็นของกินนะคะเป็นของกินของเฮาของใส่ก็จะมีพวกครีมนะคะครีมที่ยายบนทาอยู่นี่แหละเป็นครีมขมิ้นหน้าขาวแล้วก็จะเป็นหมวกนะคะเป็นหมวกพร้อมผ้าพันคอในตู้นะคะก็เหมือนที่ยายบนรีวิวทุกวันนะคะเหมือนที่ยายบนรีวิวทุกวันที่ใส่บุหรอ ใส่ละยายบนใส่แล้วยายบนเอาไปใส่แล้วพี่น้อง เราก็จะมี มานำเสนอนะคะเอาก็จะมีนำเสนอลูกค้าซุมือสำหรับสินค้าของเฮาเนาะอันนี้เป็นรายการ สินค้าโปรโมทของเรานะคะในช่องข้างในเป็นผ้ากำมะหยี่เด้อตอนนี้สีชมพูเหลือเยอะมากนะคะเพราะว่าญี่ปุ่นสั่งมาแล้วเขาจัดแบบ จังไดล่ะพี่น้องเป็นว่าให้ญี่ปุ่นมาไม่ได้สีชมพูญี่ปุ่นก็เลยออเดอร์ใหม่นะคะออเดอร์ใหม่แล้วจะได้หลายๆสีอยู่กับสีหอดประมาณ 2-3 หมื่นนี่แหละแต่ผู้ใดต้องการสีชมพูนะตอนนี้มีเยอะแยะนะคะมีเยอะแยะแล้วก็สีที่มีอยู่ตอนนี้ที่เสริมก็มีสีน้ำตาลแล้วก็สีแดงเลือดนกแล้วก็สีชมพูนี่แหละพี่น้องเนี่ยผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาเด้อนี่เด้อ มันหนาวเนาะผู้ใดจะเอาไปเมืองนอกหรือว่าจะเอา ซื้อฝากญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยก็ได้นะคะเพราะว่าอากาศมันหนาวหนาวปีนี้เร็วปีหน้าก็ใส่ได้อีกคือเก่านะคะซื้อปีเดียวพรุ่งนี้ปีหน้าเราก็ไม่ต้องซื้ออีกนะคะทุกคนอันนี้เป็นผ้าพันคอนะคะพร้อมหมวกมันก็จะมี รุ่นไม่นี่ตัวล็อกไม่มีนะคะทุกคนเขาเห็นมาเป็นรุ่นเนาะรุ่นใหม่ตัวล็อกไม่มีแต่เราก็สามารถมัดได้หรือว่าใช้เข็มกัดหรืออะไรก็ได้นะคะล็อกไว้ได้นะตัวนี้ เหมือนกันนะคะสไตล์หมวกเหมือนกัน เหมือนกันเลยกับตัวนี้นะคะที่สั่งมาใหม่นี่นะคะเนี่ยพี่น้อง นั่นแหละผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อใครอยากได้สามารถสั่งจองได้นะคะสีเดียวกัน เหมือนกันเพียงแต่ไม่มีตัวล็อกแค่นั้นเองนะคะก็ไม่ใช่ปัญหา เนาะอันนี้เป็นสินค้าในช่องของยายบุญนะคะผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองมานะคะทุกคนสวยใบละ250พร้อมส่งนะคะบวก ค่าส่งเรียบร้อยแล้วจัดส่งให้ทันทีเลย250 บาทนะคะทุกคน อ่ะมาว่าเข้าเรื่องบัดนี้ <coughs> มาพูดเข้าเรื่องแบบใดมื้อนี้บนจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังในช่วงเช้านี้ จะเอาอะไรมาพูดให้ฟัง พี่น้อง <coughs> เนี่ยบนจะขึ้นหัวข้อนะ อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนมีเกลือนิดหน่อย น้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล สุภาษิตนี้ใช้ได้นะคะทุกคน วันนี้เมื่อคืนนี่บ่แม่นเมื่อคืนเช้ามาดึกๆมื้อนี้ล่ะ ยายบนตื่นขึ้นมาตี 4ตี 5เนาะก็เขาไปเช็คเบิ่งโทรศัพท์แม่นบ่ ว่ามีใครส่งข้อความอะไรมาไหมเขาไปเบิ่งคอมเมนต์ว่า <coughs> ผู้ใดเมนอีหยังแน่จังซี่เนาะในบ่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube หรือจะเป็นใน Messenger หรือจะเป็นในFacebook เนาะที่ผมก็เข้าไปตรวจสอบไปเช็คเบิ่งยามมื้อเช้าก็โพสต์นั่นนี่นั่นแม่นบ่ล่ะบัดนี้ก็เลยไปเจอของMessenger ของวิไลนะคะ ของวิไลนี่แหละวิไลแม็กนี่แหละ วิไลชาแนลนี่แหละ บัดนี้เราก็เลยว่า เอื้อยว่าสั่น ประมาณบ่ายโมงของไทยเอื้อยโทรหาน้องเด้อว่าสั่นอีหานี่มันมีเรื่องให้จัดการมันแล้วว่าสั่นว่า แค่เว้าขึ้นซ้ำนี่ก็ฮู้นะผืนแผ่นดินไทยบ้านเกิดมันยังบ่มีปัญญาสิมาเหยียบ แต่มันเสือกรู้ดีทุกอย่างเลยเรื่องของคนอื่น อีเดียวนี่แหละ แสดงว่าอีเดียวนี่แหละยายบนคือไม่เอ่ยถึงมันนานแล้วนะทุกคนตั้งแต่มีประเด็นว่ามันไปเข้าข้างช่อง เป็นประเด็นกับยายบนช่องมาด่ายายบนช่องมาแฉยายบนช่องมานู่นนี่นั่น ในเรื่องเมียเป็นเมียฝรั่งนี่แหละมันก็สมใจเขาแล้วล่ะตอนนี้นะมันก็สมใจเขาแล้วล่ะ ว่าชีวิตรักของเราแตกแยกไม่ประสบผลสำเร็จไปไม่ถึงฝันนะคะ แต่กูก็ยังดีนะกูก็ยังได้กำไรชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนากูก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตของกูเหมือนกัน แล้วสิ่งที่กูได้มาจากเขากูก็ถือว่าเป็นค่าตอบแทนในการที่กูสูญเสียตรงนี้ไปนะคะ กูก็ได้สิ่งตอบแทนมา กูก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วบัดนี้นะวิไลเขาไปเจอนะคะ ไปเจอหลาย ๆ เรื่องราวหลาย ๆ อย่าง ที่มันไปเผายายบุญนะคะ ที่มันไปเผาที่มันไปใส่ไฟที่มันไปเว้าเสริมเติมแต่งปรุงแต่งให้เข้มข้นให้นาฟังให้เป็นคนสนใจนิยมไอเป็นคนสนใจในเรื่องเล่าวของยายบุญแต่มันไม่ใช่ในแง่บวกนะทุกคนมันเป็นในแง่ลบนะที่อีเพื่อนรุ่นน้อง EFC ทรยศอีอสรพิษเนี่ย ขี้บนบ้านอีกินบนบ้านขี้รถบนหลังคา แต่ไหนแต่ไรมานะ2 ปีที่ผ่านมาปีเข้าปีที่3มีอีตัวดีเนี่ย วิ่งแห่แต่ไปหายายบนกับพ่อใหญ่ถึงบ้าน หลังจากนั้นมามันก็มีแบบ เรื่องละห่องละแหงที่คอยจะใส่ไฟให้ยายบนกับพ่อใหญ่ทะเลาะกันผิดใจกัน แต่พ่อใหญ่บ่เคยเอ่ยปากให้ยายบนได้ยิน แต่ส่งข้อความหาโน่นนี่นั่นอาจจะ กลุ่มๆของพวกยุแยงตะแคงรั่วนี่แหละทุกคนส่งข้อความหาเราตลอดแล้วเราก็ลบทิ้งอ่านแล้วเราก็ลบทิ้งคือแกก็เก็บข้อมูลเก็บข้อมูลโดยที่ไม่ถามเราอันนี้ก็หูเบาพี่น้องน่าสิใส่บักกระตุ้มหูจักข้างละ5 กิโลไว้อยู่ กระเสือเก็บข้อมูลที่เขาใส่ไฟเมียเจ้าของน่ะ ก็บ่ต้องว่าเมียดอก อันคนของเจ้าของเนี่ยอะผู้หญิงของเจ้าของก็ว่าไป นั่นแหละเขาใส่ไฟก็เก็บข้อมูลไว้ผัดพ่อถึงเวลาจริงๆแล้วนะ กูจะอ่ะมันเป็นอย่างสั้นกูก็สิลองหาใหม่ใช่ไหมโดยที่ส่งเรากลับบ้านแล้ว ก็ไปเจ็ดก็ไปเขาเว็บหาครูไม่นู่นนี่นั่นบังเอิญนะคะโลกมันกลมความลับมันไม่มีในโลก ก็มีคนไปเจอโปรไฟล์ที่แกเข้าไปอยู่ในเว็บหาคู่แล้วก็ มีคนที่รู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่แหละที่ว่าทักไปพ่อใหญ่ทักไปจีบทักไปนู่นนี่นั่นกับเขาเขาก็ทักมาหายายบนใช่ไหมมันก็เกิดประเด็นขึ้นความลับมันก็แตก แล้ว ทุกอย่างก็คือเคลียร์สรุปจบนะคะเคลียร์สรุปจบ แต่จบแบบใดก็บ่รู้ละเงินยังส่งมายายบนก็บ่รู้ยายบนก็คือไม่คุยแล้วไงก็คือตัดไปเลยอย่า ไปฟังคำอีช่องเกาะนะว่ามึงอยากคุยไผไปมึงคุยไปมึงอยากเอาไผมึงเอาไปแต่เงินกูเอาแต่กูบ่ได้อยู่กับมึงแต่เงินมึงส่งให้กูกูเอายายบนไม่เอานะคะบ่เอาคำว่าบ่เอาเนี่ยก็คือบ่เอาไม่เอาทั้งอะไรทั้งนั้นแหละก็คือจบก็คือจบไม่ได้ขอไม่ได้อะไรนะเรื่องเงินเธอจะเอาอะไรไปก็เอาเธอจะเอาใครก็เอาไปแต่เงินเธอส่งให้ฉันตลอดไม่นะคะคือยายบนเว้าแล้วก็คือจบแต่เราสิจบแบบใดยายบนบ่รู้เพราะว่าเราขี้คร้านเว้านำโยนเพราะว่าโยนด่าเราเด้ไฟเราต่อว่าเราตลอดเราก็เลยบอกยายบนนะบอกยายบนแต่ว่า ในระยะที่เราไม่คุยกันเลยเนี่ย เราผัดส่งเงินมาให้เราผัดแอบส่งเงินมาให้ แอบส่งเงินมาให้โดยที่ยายบนก็บ่ได้ขอแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลย เรา แล้วแต่ทุกคนจะคิดว่าจะเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็หลายคนก็ถามมาว่าเป็นแบบนี้พ่อใหญ่ส่งสัญญาณมาง้อยายนะยายจะกลับคืนดีไหมไม่ยายบนบอกเลยว่าไม่นะคะตอนนี้คือไม่ ถ้าจะกลับมาคือมันต้องคุยกันแบบเป็นกิจจลักษณะแล้วก็มีหลักประกันให้ยายบนว่าคุณจะไม่ทิ้งฉันอีกนู่นนี่นั่นถ้าทิ้งฉันก็ต้องได้สิ่งที่ ฉันสูญเสียหรือว่าฉันเสียเวลาไปยายบนตรงไม่ขอต่อรองนะคะแต่อย่าไปพูดเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือเขาบอกซื่อๆแล้วย้อนกลับเข้ามานะคะย้อนกลับมาหาอีตัวดี เป็นอย่างยายบนคือได้ <coughs> มาบอกคอนเทนต์แบบนี้ก็คือ ยายบนจะไม่สนใจเรื่องราวต่างๆที่ไม่ใช่ของตัวเองนะคะทุกคนบ่สนใจเรื่องราวของคนอื่น ใครจะช่องไหนใครจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่แม้จะช่องอีเกาะที่เอาเรื่องของยายบนไปพูด ยายบนยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาเอาช่องยายบนไปพูดเอาเรื่องราวของตัวเองไปพูดในช่องของเขาหากินหาแดกกับเรื่องราวของตัวเองยายบนไม่รู้มัน <coughs> มีอยู่3ช่องนี่พี่น้อง มีอยู่3ช่องนะ ที่พากันเอาเรื่องของยายบนไปเว้าแต่เขาจะแบบว่าอ้างอิงนิดนึงอ้างอิงแบบให้มัน แปลกๆแหวกออกไปนิดนึงว่ามันไม่ใช่ของเราแต่ โดยรวมแล้วมันใช่นะคะทางนี้ทางนั้นทุกคนรู้หมดบานี่ เขาไม่ยอมหยุดนะคือเขาก็ใส่ไฟเขาก็ไปเผานู่นนี่นั่นให้เราแบบเสื่อมเสียให้เฮาดูบ่ดีมันเป็นยังสั่นมันเป็นยังซี่มันโอ้โหแล้วก็ เพื่อนๆที่เขาไม่นั่นเขาก็ไปดูเขาก็ดู YouTube ไหมเขาก็ไปเจอ อย่าคิดนะว่าอะไรที่ทำลงไปแล้วอ่ะ จะเรื่องราวมันจะอยู่แค่นั้นมันไม่ได้อยู่แค่นั้นแต่ยายบุญอ่ะทุกอย่างยายบุญไม่ได้รู้ด้วยตัวเองนะเพราะว่ายายบุญไม่สนใจเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะคะทุกคนยายบุญทำมาหากิน ใช้เวลาทำงานใช้เวลาทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูปากท้องตัวเองนะคะจนว่าบ่มีเวลาจะไปใส่ใจเรื่องของคนอื่นแม้แต่เรื่องของตัวเองนะคะก็ยังบางครั้งยังแทบจะไม่มีเวลากินข้าวไม่มีเวลาจะเล่าเรื่องของตัวเองเลย เป็นโอกาสที่ให้ช่องอื่นๆหรือคนอื่นคาบ เอาเรื่องของเราไปทำมาหาแดก เดี๋ยวเขาไปเจอมาไปเจอที่มันไปเมาส์มอยที่มันไปใส่ไฟที่มันไปเผามันไปนู่นนี่นั่นให้บนแบบเสื่อมเสีย เขาก็เลย จะรายงานยายบนนู่นนี่นั่นทุกอย่างแต่ยายบนรู้แล้วล่ะคร่าวๆแล้วล่ะอีนี่อีเดียวนะคะบอกได้เลยว่าอีนี่อีเดียวผู้ใดปฏิทุกคนย้อนเข้าไปดูในช่องของยายบนนะ ย้อนเข้าไปดูในช่องของยายบนก่อนที่ยายบนจะมา ก่อนที่ยายบนจะกลับมาเมืองไทยมันมีอีตัวแสบอีอสรพิษเนี่ยไปหายายบนไปนอนไปกินไปนอนอยู่นั่นเป็นอาทิตย์แต่นะแต่ก็โอเค เขาก็ซื้อของไปแหละคือเขาก็ซื้อพวกขนมจีนแห้งซื้ออะไรไปแหละ ซื้อไปทำกินอยู่กับบ้านยายบนยายบนก็เป็นคนทำสู่กินเนาะเลี้ยงดูปูเสือกัน ไปคือแบบว่า เพื่อนมาเฮากับยินดีเฮาก็ต้อนรับด้วยความที่ว่าเรารัก แล้วก็ให้ใจกับทุกคนมองโลกในแง่ดีมองทุกคนในแง่บวกไม่ได้คิดลบคิดอะไรกับใครไม่ได้คิดร้ายกับใครใช่ไหมเราก็เต็มที่เลยกับเพื่อน แต่เขาก็บอกว่าเขาน่ะ เราน่ะไม่มีความสำคัญอะไรกับเขา เขาไปหาเราเขาก็ซื้อกินเอง นู่นนี่นั่น ทุกอย่างเราเขาบอกว่าเขา support ยายบลแม้แต่อยู่บ้าน แม้แต่อยู่เมืองไทยก็ support ยายบล support แบบไหน คุณซื้อของฉัน คุณก็ต้องจ่ายเงินใช่ไหมไม่ใช่ว่าคุณอยู่ดีๆ คุณโอนเงินมาโดยไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนอย่างนั้นเขาถึงเรียกว่า support นะ แต่นี่คุณก็ซื้อของเรา แล้วคุณสั่งน้ำพุงน้ำพริกของเราไปกินไปแดก คุณก็ต้องจ่ายเงิน แล้วคุณจะมาบอกว่าคุณ support มีแต่ฉันเป็นคน support เขา เขาไม่ได้มีคุณค่าอะไรกับฉัน เขาไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับฉัน มันเบาได้เต็มปากพี่น้อง แต่มันบ่คิดติ มันสั่งของเฮาเฮาก็ต้องเอาเงิน เออ แม่นบ่ล่ะแล้วไปล่ำเลิกแล้วไปเว้าอยู่ช่องอื่นแล้วไปเว้าอยู่บ่อนอื่นมา เฮาอ่ะ บ่ได้มีคุณค่าบ่ได้มีประโยชน์หยังกับมัน มีแต่มันซอยเหลือเฮากูมันเว้าได้ไปเอาตีนหยุมปากว่าพี่น้องว่าอีหาลากตับลากไตลากใส่ลากพุงนี่อีผีจองเวียนจองตับจองไตมันนี่โอ้โหสุดยอด มันบ่มีปัญญานะแม้จะกลับมาเมืองไทยนะ จะบอกให้อีหาเนี่ย มันไปอยู่ ประเทศนี้ตั้งหลายปีเลยนะไปอยู่สวีเดนนี่ เออ หอบหิ้วลูกไปนู่นนี่นั่นไปอยู่นู่นทำมาหากินทำมาหาแดกอยู่นั่น แล้วยายบนก็ไม่อยากพูดนะเรื่องราวของมันนะยิ่งกว่าผู้หญิงหากินยิ่งกว่า กะลีหากินอยู่ในหันก็ว่าได้ อยากนอนกับใครกูไปนอน มันก็พูดเองนะว่ากูก็อยู่แบบล้านลา กูไม่ได้แต่งงาน กูไม่ได้จดทะเบียนกับใครเพราะกูจดมาแล้วมันทำให้กูเป็นทุกข์มันทำให้กูมารับใช้หนี้ใช้สินงกงกอยู่ทุกวันนี้เป็นล้านล้านเพราะว่าการจดทะเบียนที่ไม่แบบตัวเองไม่ได้รู้เรื่องราวรู้หารู้หิวอะไรเลยว่าเขาเอาตัวเองจดทะเบียนมาเพื่ออะไร เขาเอามาจดทะเบียนน้ำแล้วเขาก็ไปหลอก เขาก็เอาใบ เส้นกู้เงินนู่นนี่นั่นมาให้ค้ำมาให้กู้ ก็เป็นร่วมกู้เป็นหนี้ร่วมผัดพ่อมีปัญหาถือฟ้องร้องถือจับ แม่นบ่กระโดน กระโดนแบ่งโดนแบ่งหนี้แบ่งสินกัน แล้วก็พ่อจากนั้นมานะก็เฮ็ดงานทำความสะอาดงงงงกแหละรับจ้างรับบายกินนั่นแหละเซาหองอยู่นั่นแหละพี่น้อง จะก็มาปากดีนะคะ แล้วก็ อยากกูอยากไปนอนกับใครกูก็ไปแม่นมึงมามือนั่นมึงมากับบักผู้ชายบักนั่นกูก็บ่ได้ก้าวก่ายเขาดอกบักผู้ชายนั่นก็เรื่องของเขา เออ เขาก็มาส่งมึงฮอดบ้านผัวกู ทุกอย่างกูฮู้เบิดแต่กูยังบ่เว้าเลยว่ามึงอะทำตัวเหลวแหลกขนาดใดมึงก็บ่ได้ดีเกิน มนุษย์มนาคนอื่นดอก มึงเลวยิ่งกว่าพวกกูอีกเป็นร้อยเท่าคุณกูยังบ่มาเว้าเลยเรื่องของมึงอะถ้ากูจะแฉทุกอย่างนะ ถ้ากูจะแฉทุกอย่างกูแฉได้ แต่มันไม่มีประโยชน์เพราะมึงไม่ได้อยู่ในโซเชียลแต่มึงอะไปเสือกเข้าไปเม้นเข้าไปนู่นนี่นั่นไป ไปสุมหัวไปผสมโลงไปเกาะเป็นกองหนุนให้เขาด่ากูให้เขาว่ากูแล้วมึงก็ไปประจานกูทุกอย่าง เสียหายหาย อีควาย มึงน่ะควายชัดๆเลยมึงไม่ใช่วัวหรอกมึงอ่ะถ้าจะเปรียบสัตว์ก็สารพัดสัตว์ศูนย์รวมสัตว์นะมึงอ่ะ สัตว์ทุกอย่างรวมอยู่ในมึงอะไร หน้าตานี่ก็ ก็ว่าตัวเองสวยแหละ ไปดันช่องนั้นไปดันช่องนี้ไปมั่วช่องนั้นไปมั่วแต่สังเกตได้เลยว่าช่องใดที่ว่าเขามีสาระดีๆมันไม่เข้านะมันจะไม่สนับสนุนนะมันจะไปเข้าช่องที่มีดราม่าชอบคนที่ เป็นช่องที่ด่าคนจริงๆอ่ะพี่น้องมันจะเข้าไปแบบนั้นเพราะนิสัยมันเป็นแบบนั้นไง ยายบลก็มองคนผิดมาโดยตลอด มองคนผิดมาโดยตลอดพี่น้อง พอมันมากเขามากก้าวไกลในชีวิตเขามายุ่มย่ามมาเยี่ยม ชีวิตความรักครอบครัวของยายบลกับพ่อใหญ่เริ่มนะคะเริ่ม พ่อใหญ่ก็เริ่มเก็บข้อมูลเริ่มมีคนส่งนู่นแชทนี่มาให้ แล้วก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแบบนี้แหละเล็กๆน้อยๆแกก็เก็บเอาไปคิดแล้วก็เก็บ ไปสะสมเอาไว้แล้วก็ มาระบายในบั้นปลายก่อนที่จะ ถึงขั้นแตกหักกันเนี่ยพี่น้อง มันมีมือที่สามเข้ามายุยงแต่ก็อย่า ไปจะนั่นทว่าสรุปทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนของเราด้วยแหละหูเบานะคะหูเบาไปเชื่อเขา ไปเชื่อเขา อยากได้กวาดมารักษาก็เอาไปนะคะไปหาโหลด หาเพชรเม็ดงามๆเม็ดใดก็ไปหาโหลดแต่ข่อยคิดว่าเจ้าจะต้องเจอกวาดน่ะเจอก้อนหินน่ะเจ้าไม่ได้พ่อดอกคนดีๆ เพราะว่าเจ้าหูเบาไง เจ้าต้องเอาพวกผู้หญิงที่อ้อลอ honey darling จังสันจังสี่ จูบหอมเอานั่นเอานี่ขอเงินขอคำนั่นเจ้ามักจังสั่นข่อยน่ะบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น แม่นบ่ล่ะข่อยบ่ได้อ้อล่อแบบนั้นข่อยก็เลยได้ซ้ำนี่แล้วข่อยก็เลยอยู่ซ้ำนี่ ชีวิตข่อยก็เลยบั้นปลายก็เลยเป็นแบบนี้แต่ข่อยก็บ่แคร์ดอก no สน no care ข่อยก็สิเดินหน้าต่อไปคือกันแล้วผู้หญิงที่คิดว่า จะเข้ามาแล้วจะได้ดีกว่ายายบนก็เอาโลดเอาเลยนะคะเอาโลดเอาโลด ยายบนว่าเอาแล้ว ยายบนจะเดินหน้าแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์แบบนี้นะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะเรื่องดราม่าเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่อนะคะจะสอนจะเอาเป็นคติสอนใจให้กับหลายๆคนที่มีเพื่อนนะคะที่มีเพื่อนกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาเด้อพี่น้องเด้ออย่าไว้ใจใครเป็นเด็ดขาดไอ้เรื่องผัวเมียฝรั่งเนี่ย ยิ่งเขาเป็นแบบ ผู้หญิงลันลาน่ะ ซี่กับใครก็ได้กูเอากับใครก็ได้โสดก็ดีกูซี่กับใครก็ได้น่ะนะ มันอันตรายพี่น้องมันอันตรายมาก ก็มีพี่อยู่ที่ อยู่อีหยังก่อนอยู่อเมริกา แล้วโทรมาคุยนำตลอดแหละ พี่เม็กซิแกนเม็กซิแกน เราใส่นะว่าพี่อยู่พี่เม็กซิแกนเด้อ แล้วอยู่เม็กซิแกน เราสิโทรมาบอกให้ฟังว่าประจำมาเลยว่าเรื่องนู่นนี่นั่นจังสันจังสี่เกี่ยวกับพวกเมียฝรั่งเกี่ยวกับชีวิตฝรั่งเนี่ยเมียฝรั่งเนี่ย แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่แบบเล่าแบบน้ำตาตกในให้บนฟังนะ เล่าแบบน้ำตาตกในให้บนฟัง FC นี่แหละอยากคุยแบบว่าอยากระบาย ในใจให้ยายบนได้ฟัง อกหลายอังหลายพี่น้องที่แรกก็บ่ได้คิดอีหยัง ผัวพาผัวมาอยู่เมืองไทยมาซื้อบ้านซื้อหยังอยู่เมืองไทย บัดนี้เจ้าของก็เป็นคนที่ว่าไว้ใจผัวไง คือผัวไม่มีท่าทีว่าจะนอกใจน่ะก็ไว้ใจผัวกระจ้างเจ้าของกับว่าใครอยู่บ้านไปหาหมู่ไปเยี่ยมญาติไปหันไปนี่บ่ละ2 คืน 3 คืนยังใส่พี่น้องก็ไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดแน่ไปหาหมู่หาพวกแน่ ให้ผัวน่ะอยู่บ้าน แล้วก็จ้างคนมาทำความสะอาดบ้านให้พี่น้อง ผลสุดท้ายอีที่เป็นเพื่อนกันอีที่เป็นเพื่อนมาทำความสะอาดให้คาบเอาหัวตัวเองไปแดก เป็นยังไงล่ะบัดนี้ให้เลือก เพราะแกรู้เรื่องราวต่างๆนู่นนี่นั่นแกก็ให้เลือกว่าระวังระวังเมียอยู่นำกันกับอีคนใหม่เสียไปผัวหลงของใหม่ค่ะเอาคนใหม่ เอาคนใหม่พี่น้อง แกก็โอ้ชอกช้ำและกำใจบัดนี้ โทร มาระบายกับยายบล เข้าใจความรู้สึกนะคะเข้าใจความรู้สึกอันนี้ดี นั่นแหละพี่น้อง เป็นคติเตือนใจให้กับหลายๆคนที่มีเพื่อนที่เขาเป็นโสดเด้อที่เขาเป็นโสด และเขาพยายามจะเข้ามาคุกคีมีส่วนร่วม อยู่ในชีวิต อยู่ในครอบครัวของเราเนี่ย ห่างได้ห่างทุกคนห่างได้ห่างแต่หลายคนเขามีประสบการณ์แล้วล่ะ เขาอยากจะบอกเหมือนกันแต่เขาไม่มีโซเชียลเหมือนยายบน เขาก็อยากเตือนคนที่มีผัวฝรั่งแล้วมีเพื่อนเป็นคนไทยไม่มีผัวเป็นแม่ม่ายแล้วมาตีสนิทแล้วก็จ้าจ๋าจ้าจ๋าอยู่กับแฟนของตัวเองอ่ะ มันน่าคิดนะมันน่าคิดอันเนี้ยจะเอามาเป็นคติเตือนใจผู้หญิงไทยเราที่มีผัวแล้ว มีเพื่อนไม่มีผัวมาเข้ามาคุกคีเข้ามาตีสนิทระวังคุณจะโดนเขางาบผัวไปแดก นั่นแหละผัวดีมันก็ใครอยู่พี่น้อง ผัวเฮาหูหนักใจหนักมันก็ใครอยู่แต่ว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะพี่น้องมันสิมีจักกี่คน มันจะมีอยู่สักกี่คน หินนะโดนน้ำที่มันหยดลงทุกวันทุกวันหินมันก็ยังกร่อน เทียนถูกไฟลนมันก็ต้องอ่อนใช่ไหม แล้วมายาหญิงร้อยเล่มเกวียนการเล้าโลมการให้ท่าการนู่นนี่นั่น มันบ่แม่นพระอิฐพระปูนเด้อพี่น้องมันได้โอกาสมันก็ โฉบมันก็ฉวยมันก็นู่นนี่นั่นน่ะแล้วก็เสียไปเขาอาจจะ มีลีลาเทคนิคลีลา ดีกว่าคนก่อนดีกว่าเฮาเขาก็หลงของใหม่ พอรู้จับได้ให้เขาตัดสินว่า ให้เขาเลือกว่าคุณจะเอาใครเขาก็เอาของใหม่เลยแม่พี่น้องของเก่ามันเก่าเลยแม่เอาเขาก็ต้องอยากได้ของใหม่อยู่แล้วแหละใช่ไหมล่ะนั่นแหละมันก็เสียไปอันนี้ก็เป็นคติเตือนใจเป็นอุทาหรณ์ มีนะเดี๋ยวคลิปหลังอีกเดี๋ยวดีมันจะมาพูดให้ยบนวางก่อนให้เพื่อนวิไลเขาส่งข้อมูลนู่นนี่นั่นเรื่องเล่าว่ามันไปเผาแบบใดเหตุแบบใดอีเดียวนี่แหละเด้อพี่น้องเขาไปรี่เบิงเด้อไปไล่เบิงเข้าไปตรงโปรไฟล์ยายบนนะโปรไฟล์ช่อง YouTube นะแล้วก็ไล่ดูตรงวิดีโอเลื่อนหาเลยเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปมันจะมีคลิปที่อีนี่มันไปอยู่บ้านยายบนไปกินไปเที่ยวกับยายบนอยู่หลายวันก็มีอยู่หลายคลิปนะนั่นแหละเข้าไปดูอีนั่นแหละไปดูหนังหน้ามันได้เลย ไปดูหนังหน้ามันแล้วก็จะมีคลิปอีกต่อไปอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะไปแก้โตหรือมันจะไปเถหรือมันจะยังไงก็สร้างมันเรื่องของมันยายบนบ่เกี่ยวยายบนบ่ไปเบิงอยู่แล้วนะคะช่องอีเกาะยายบนก็บล็อกช่องไหนยายบนบล็อกหมดไม่อยากเอาสิ่งที่มันเป็นเสนียดเข้ามาอยู่ ในสายตาในหัวสมองตัวเองใครจะว่ายายบนโง่ไม่รับรู้เรื่องราวนู่นนี่นั่นเข้าด่าตัวเองสร้างแม่มันเถอะพี่น้องด่าไก่เข่ามันอะไรยายบนย่อมือสาธุผู้ใดคิดบ่ดีน้ำยายบนกับมันแพ้ไพ่กับมันแพ้ไพ่มันไปโหลดมันเจอยิ่งกว่ายายบนเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะแม่นบ่เอาซ้ำนั่นล่ะมื้อนี้ เรื่องเล่าต่างๆเดี๋ยวจงค่อยบอกกันเรื่องส่วนตัวเรื่องผู้บ่าวก็จงค่อยบอกมันยังมีคนมาบันๆพูดแต่เรื่องผู้ชายมันหาว่ายายบนตันหากลับเนี่ยยายบนจิตสัตว์มันอีกอยู่เอาบ๊ายบายพี่น้องขอบคุณหลายๆอยากได้สินค้าสั่งได้นะคะทุกคนบ๊ายบาย